สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้นะครับโอกาสถึง แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะวันนี้นะก็ฟุตบอลหลายรายการนะสำคัญสำคัญกลับมาเตะแล้วทีมใหญ่เจอกันด้วยนะโมนาโกเจอ พี เอส วี ไฮโฮเฟนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไม่พลาดนะก็คัดมาให้วันละสองคู่นะโอกาสหน้าเข้ามากๆนะครับเปอร์เซ็นต์สูงอ่ะนะตามกันมาได้เลยคู่นี้แข่งตีหนึ่งนะก็ เฮดโค้ชของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนก็เป็นแวนนิสตลอยนะอดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะโอ้ยน่าเชียร์น่าเชียร์นะชนะเข้ารอบไปเลยนะฮะก็เจอกันมาแล้วแปดเกมเสมอสามโมนาโกชนะสาม พี เอส วี ชนะสองนะฮะ ฟอร์ม พี เอส วี หกเกมหลังล่าสุดนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองฟอร์มใช้ได้เลยส่วนเจ้าบ้านนะครับโมนาโกหกเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะ โมนาโกไม่แพ้แปดเกมล่าสุดด้วยนะส่วน พี เอส วี ก็ชนะต่อกันสามเกมด้วยนะครับ ผลงานช่วงหลังเจอกันมานะเป็นโมนาโกชนะสองนะครับ พี เอส วี ชนะสองแล้วก็เสมอสองนะคู่นี้สูสีนะคิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงเหมือนกันนะ สามเกมหลังล่าสุดของโมนาโกก็ไปแพ้เซามา สามหนึ่ง นะเซาท์แฮมป์ตันนะทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็แพ้ปอร์โต้ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ ขออภัยนะฮะเสมออินเตอร์นะ สองสอง นะครับส่วน พี เอส วี ไฮโฮเฟนล่าสุดก็ชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมา ห้าสาม นะโอ้โหแมตช์นี้สนุกนะยิงกันเยอะด้วยนะฮะแล้วก็เปิดบ้านชนะเบติสมา สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็ชนะเฮโรวีน ห้าศูนย์ นะถ้าพูดถึงความมั่นใจนะ พี เอส วี คงมีความมั่นใจค่อนข้างเยอะนะสามเกมหลังล่าสุดชนะทีมใหญ่มาถึงสามทีมนะวันนี้ก็มาเยือนนะต่อตามราคาเจ้าบ้านพอๆนะก็มองแล้วโมนาโกก็เล่นในบ้านมีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าแต่พอช่วงหลังยังมองว่านะครับ พี เอส วี เล่นดีนะสามเกมหลังเนี่ยชนะดูเลยส่วนโมนาโกสามเกมหลังยังไม่ชนะใครครับปีนี้โมนาโกคว้ามินามิโนะมานะผมคิดว่าก็คงช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยนะในระดับหนึ่งนะครับดูแล้วคู่นี้จบเสมอนะเอาเป็นว่าลอง พี เอส วี ครึ่งลูกนะเสมอรับทรัพย์ไปเลยนะฮะอยู่ที่ พี เอส วี ครับ ส่วนคู่ที่สองฮะยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นลูดูโกเลตนะฮะเจอดินาโมซาเก็บคู่นี้แข่งเที่ยงคืนสี่สิบห้านะสนามก็เฮปเปอร์พาม่าอารีนานะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสี่เกมเสมอหนึ่งนะเจ้าบ้านลูดูโกเลตชนะสองนะครับส่วนซาเก็บชนะหนึ่งนะชอบซาเก็บมากกว่านะเพราะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ่อยนะก็ชื่อชั้นยังพอรู้จักบ้างนะครับหกเกมหลังทีมเยือนล่าสุดชนะห้าเสมอหนึ่งฟอร์มดีสุดๆเลยส่วนเจ้าบ้านนะครับลูดูโกเลตหกเกมหลังเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนี่ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะฮะ ราคานะครับคู่นี้นะเอาเอานี่ก่อนเกตที่น่าสนใจดินาโมซาเก็บไม่แพ้สิบสี่เกมล่าสุดนะทีมเยือนนะฟอร์มดีไว้แล้วก็ซาเก็บไม่แพ้ห้าเกมนัดเยือนด้วยนะครับผลงานช่วงหลังสี่เกมเจอกันมาซาเก็บก็ชนะเกมเดียวจะเป็นลูโดโกเลตชนะสองนะครับที่เหลือเสมอกันสามเกมหลังล่าสุดลูโดโกเลตก็ชนะสปาถักวาน่านะ ห้าศูนย์ นะครับแต่แพ้แชมป์ล็อก สองหนึ่งนะสิโอ้ แล้วก็เสมอนะ ซี เอส เค เอ สองสอง นะครับ ดูซาเก็บหน่อย ชนะอะไร หนึ่งเก้าหกหนึ่ง อิสตานะ สี่หนึ่ง นะ แล้วก็ไปเยือนชนะสกูปี้นะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็ชนะนะสลาเวน ห้าหนึ่ง เอาเอาสามเกมหลังนะ ซาเก็บยิงไปสิบลูกอะเสียสองประตูนะ โอ้โห ไอเจดเดอร์นะ ยังมองมองว่าซาเก็บเหนือกว่านะ ต่อให้เป็นทีมเยือนนะ ผลงานโดยรวมดีนะฮะ ผลงานปีนี้ใช้ได้เลย มองแล้วมีโอกาสเก็บชัยได้สูง ราคาเปิดมาเสมอ แล้วก็ติดติ่งปปนะ ใครชอบ ราคาเยอะๆนะ ก็ปปก็ได้ มีโอกาสชนะสูงอยู่แล้ว แต่ใครปลอดภัยหน่อย ผมคิดว่าราคาเสมอเป็นตัวเลือกที่ดีนะ อยู่เสมอก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเสมอมาก็เจ้า ถ้าเกิดชนะมาได้น้อยหน่อยแต่ปลอดภัยนะครับ คู่นี้จัดซาเก็บราคาเสมอได้เลย ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้สองคู่น่าเชียร์จริงๆนะ ตามมาได้นะครับ ชอบก็ตามมาเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะด้วยนะครับ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะ ขอให้ทุกท่านลุ้นฟุตบอลให้สนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ